สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบอยู่ในบ้านน่ารักสุดๆ ของโครงการ The Esteem ดอยสะเก็ดค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะค่อนข้างพิเศษค่ะ ซึ่งจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีขนาดทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 90 ตารางวา 230 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ด้านนอกนะคะ ก็จะปูด้วยกระเบื้องยาวนะคะ สนามหญ้ากว้างมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมค่ะท่านผู้ชม พื้นที่จอดรถนะคะ จอดได้ถึง 2 คันกันเลยทีเดียวค่ะและที่โบนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ของห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งเขาตกแต่งได้น่ารักสุดๆเลยค่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้เลยก็จะเป็นโทนฟ้าโทนน้ำเงินนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของทีวีและพื้นที่เก็บของมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวโบจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ สามารถนั่งได้ถึง 6 ที่นั่งด้วยกันค่ะ พื้นของพื้นโต๊ะนะคะทำความสะอาดง่ายมากเลยค่ะ แล้วถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ก็สามารถทำอาหารได้แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปชมครัวนะคะ โบขอพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูในส่วนของห้องนอนชั้นล่างกันก่อนค่ะ ห้องนอนชั้นล่างนะคะ ปัจจุบันเจ้าของตกแต่งเป็นห้องทำงานนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมดูสิ taste ดีสุดๆสำหรับโบแบบชอบมาก เพราะว่าดีไซน์ค่อนข้างเก๋นะคะ มีพื้นที่สำหรับรับแขก โต๊ะก็แสงเข้าทั่วถึงนะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยสามารถเชื่อมไปยังห้องน้ำ Jack and Jill Door ที่อยู่ด้านข้างนี้ค่ะ ก็ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นฝักบัว โถสุขภัณฑ์ และก็อ่างล้างมือค่ะ ดีไซน์ก็จะคุมโทนฟ้านะ ประมาณนี้ แล้วก็จะทะลุออกมาในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันเลย ห้องครัวนะคะก็จะเป็นครัวสไตล์ยุโรปเนาะ มาเลยค่ะ ห้องครัวนะคะก็มีเตาทำอาหารนะคะ มีฮูดดูดควันพื้นที่เก็บของเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีซิงค์อ่างล้างจานทั่วไป แล้วก็เขามี เฟอร์นิเจอร์ built-in ก็คือเตาอบกับไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่บอกว่าอุ๊ยบ้านฉันน่ะทำกับข้าวหนักมากเลย เรามีครัวไทยด้านหลังให้ท่านผู้ชมอีกด้วยนะคะ ซึ่งครัวไทยเนี่ยท่านผู้ชมสามารถทำอาหารแบบหนักๆได้เต็มที่เลย แล้วครัวไทยนะคะ ก็จะทะลุไปทางสวนด้านหลังค่ะ สามารถตากผ้าได้หรือว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมชั้น 2 กันเลยค่ะ ชั้น 2 นะคะ ตามกันมาเลยโบชอบบ้านหลังนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าดีไซน์ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ตรงบันไดนะคะ เขาก็จะเป็นบันไดไม้เนาะทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นเลยค่ะ แล้วก็นี่เป็นม่านโปร่งแสงทำให้แสงทั่วถึงเช่นกัน ตามมาเลยค่ะ Chandelier เขาก็สวยนะคะท่านผู้ชม <laughs> นี่ อ่ะ โบจะพาท่านผู้ชม ดูตรงนี้ก่อนค่ะ เจ้าของนะคะได้ออกแบบดีไซน์ใหม่ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้เลยคือ ผนังเขาเนี่ยทำเองหมดเลยนะคะท่านผู้ชม ซึ่งโครงการอ่ะจะไม่มีแบบนี้นะคะ จะมีแค่กับเรา Perfect Home ที่เดียว <laughs> แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะก็สามารถนั่งเล่นพูดคุยจิบน้ำชาแบบบนบ้านได้นะคะ แบบบรรยากาศรอบๆบ้านก็ดีนะ เพราะว่าแสงเนี่ยทั่วถึงมากอากาศดีสุดๆเลยค่ะ วอลเปเปอร์ผนังด้านหลังนะคะ เจ้าของเขาก็ออกแบบเองอีกเช่นกันค่ะ เห็นไหมว่าพิเศษกว่าโครงการยังไงค่ะ เดี๋ยวโบจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูในส่วนของห้องต่อไปซึ่งโบอ่ะชอบห้องนี้มากๆนะคะ น้องตากล้องก็บอกว่าชอบ <laughs> ห้องนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องดูหนังค่ะท่านผู้ชม ชนานก็สามารถนั่งชมหนังนั่งกินป๊อปคอร์นอะไรดูหนังเพลินๆไปนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยมีขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่สามารถ จุคนได้ประมาณ 4-5 คนเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าดีไซน์เขาอ่ะค่อนข้างดีเลย แล้วก็เป็นเหมือนอารมณ์แบบห้องนั่งเล่น ห้องเล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะท่านผู้ชมเขาก็ยังมีตู้เย็นเล็กๆ ไว้ใส่น้ำใส่อะไรได้เนาะแล้วก็มีไมโครเวฟให้ค่ะ แล้วก็ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทีวีพื้นที่เก็บของเหมือน home theater เลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าแบบอุ้ยดูหนังอยู่อยากเข้าห้องน้ำไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ เพราะว่าเขามีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งห้องน้ำในตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบมี shower ให้ด้วย แล้วก็เป็นโซนแบบโซนเปียกโซนแห้งนะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ปกติเลย แล้วก็ตรงนี้เขาก็คุมโทนเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เห็นไหมว่าพิเศษกว่าโครงการยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องนอนของ แขกกันค่ะ ซึ่งเจ้าของนะคะได้ mention ว่าห้องนี้เขาเอาไว้ใช้สำหรับรับแขกโดยเฉพาะนะคะ ซึ่ง ห้องนี้ก็น่ารักมากๆนะคะ ก็ดีไซน์อย่างนี้เลย สีม่วงนะคะ มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ แล้วก็กระจกตรงนี้นะ ก็อารมณ์เหมือนแบบเป็นห้องสำหรับไว้ต้อนรับแขกโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันค่ะ ก็ห้องน้ำนะคะก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ มี แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งเขาก็มีกระจกเปิดปิดอันนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ปกติเลย แล้วก็พื้นที่เก็บของมากมายเลยค่ะ ก็ห้องนี้จะคุมโทนเป็นโทนม่วงนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วละสิคะว่า Master Bedroom จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ คิดเห็นยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โบด้วยค่ะ อ่ะ นี่ค่ะชรานห้อง master bedroom สวยหรู ดูมีระดับ <laughs> อ่ะห้องนะคะก็นี่เลยค่อนเตียงโบไม่มั่นใจว่าจะเป็น king size หรือเปล่านะ แต่แบบหัวเตียงเนี่ยค่อนข้างอลังเลย แล้วก็อย่างที่เห็นเลยก็คือผนังนะคะ เจ้าของเขาตกแต่งใหม่เองทั้งหมด และตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะคะ ก็จะเป็นวิวหน้าบ้านนะคะท่านผู้ชม นี่เลย ตอนนี้อาจจะค่อนข้างมีเสียงรบกวนนิดนึงโบขออนุญาตปิดประตูนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ walk-in closet กันค่ะ walk-in closet เขาก็ตกแต่งเป็นโทนม่วงเหมือนห้องรับแขกเลยนะคะ ซึ่งห้องเนี่ยน่ารักน่ารักแบบน่ารักมากๆ ซึ่งโบชอบมากตรงนี้นะคะ ก็สามารถนั่งได้อีกด้วยแบบอาจจะถ่ายรูปจิบน้ำชาอะไรอย่างนี้เก๋ๆได้นะคะ ที่สำคัญตรงนี้ wallpaper ทุกอย่างรายละเอียดที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้โบอยากจะย้ำนะคะว่าเจ้าของเขาทำเองหมดเลย ซึ่งจะไม่เหมือนกับโครงการนะคะ นี่โครงการ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็เหมือนห้องน้ำของห้องอื่นๆเลยก็คือมีโถสุขภัณฑ์อ่างล้างมือนะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เก็บของนะคะ เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงที่ชอบสะสมกระเป๋าสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น walk-in closet ขนาดใหญ่นะคะ สามารถใส่เสื้อผ้าเก็บของต่างๆได้เยอะมากมายนะคะ หมดปัญหาเรื่องตู้เสื้อผ้าไม่พอค่ะ เดี๋ยวโบจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูในส่วนของรอบๆบ้านกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนที่โบพูดไว้ตอนแรกเลยค่ะ โรงจอดรถนะคะ จอดได้ 1-2 คันด้วยกันนะคะ แล้วก็พื้นที่หน้าบ้านนะคะ ก่อนจะทางเข้าบ้านเนี่ย เป็นพื้นที่เป็นกระเบื้องนะเขาปูเป็นกระเบื้องลาดยาวไปเนาะ แล้วก็สนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยกว้างแบบกว้างมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมสามารถทำกิจกรรมยามว่างกันตรงนี้ได้จัดปาร์ตี้บาร์บีคิวหรือว่าจะซื้อเทมเบอรีนมาตั้งเล่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวโบจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูในส่วนของ Facility ของโครงการนี้กันค่ะ โครงการนี้นะคะก็จะมีทั้งสนามเด็กเล่นนะ แล้วก็คลับเฮาส์ที่ประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะคะ ซึ่งก็ครบครันกันเลยทีเดียวจบที่นี่นะคะเป็นไงกันบ้างคะ ถูกใจไหมเอ่ยสำหรับบ้านหลังนี้ที่โบพาชมนะคะ ขอย้ำข้อมูลกันอีกรอบค่ะ บ้านหลังนี้มีขนาดทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 90 ตารางวา 230 ตารางเมตรค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ บ้านหลังนี้เจ้าของ built-in เองนะคะ อย่างผนังที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ก็ใช่ค่ะ แล้วก็เจ้าของนะคะ สั่งทำเฟอร์นิเจอร์เองทั้งหมดแบบใส่ใจเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมบ้านหลังนี้ติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ